ไล่ไล่ ไล่ไล่เข้ามาเบิ่ง
เข้ามา
สามเออแตะแตะเบิ่งแถวบันแตะขาสามแล้วลองแตะ K K K V C มัน มันเป็นไล่ไปทางไหน
อืม
นั่นเด้นั่นเด้เออ เห็นปะ
แม่นครับ ซี เค วี ซี เค วี สอง
อืม
สอง บี
มันไล่มาทางทางทางผิวอะ ไล่มาทางผิวอะ
แม่น
โอเคก็เข้ากันไล่ตะคานนั่นแหละมาหกขา
เดี๋ยวเด้อ
ถ้ากับแตะที่ขาถัดไปที่ข้างแตะ
สองซี เค วี สอง
อืม
อืมแม่นอีหลี
มันไล่มาทางผิวอะ
ขวาพี่
เดี๋ยว
เพราะว่าขาหนึ่งเขาอยู่นี่เนาะ
อืม
นี่อยู่นี่ นี่ไล่มานี่อีหลีหกขา
อืมหกขาโอเค ลองแปะเบิ่งมันเนาะ โอ้ยพี่น้อง นับขาบัดนี้ ฮัดสอมครับ ฮัดสอมฮัดใส่
อืมออกหัวออกก้อย
ครับ แนะนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่ง สอง
พามาดัด ซี เควี
โอ้ย
ครับ
หนึ่ง
ตากับบดีครับเทาครับ หัวงอกหมดแล้ว
จะขาก็
เตียบเตียบใส่แตะครับ เนี่ยบ่เห็นเลยเนาะ ตำแหน่ง CKV ครับ หกขา
น่าจะประมาณนี้นะคิดว่า
เอ้าไม่ลองไม่รู้ โอ้สิได้ลองครับ ย้อนแสง <laughs> แสงย้อนเพิ่นว่า
ปิดบ่
อ้าวเริ่มว่ะ มาแล้วเริ่มแล้ว
แสดงว่าปิดปิดปิดเกินเส้น
อ่า หลังจากภาพสั่นครับเริ่มหายแล้วครับ
ปิดเกินน่าน่าจะปิดเกินไปเส้นหนึ่ง
แต่มัน อ่า มันแต่มันมันมันแผนกมันเสียอยู่ไหม โอเค
หรือว่า
เดี๋ยวแกะไหมติดไหม
เอาเด้อ เนี่ยเป็นสีนี้อีหลี ติดบ่แน่นอีหลีครับ ติดบ่แน่นอีหลีสีสีที่เราติดที่แรกอะ
อ่ะติดป่ะเนี่ย เอาป่ะ
แม่นติดบ่แน่นอีหลีอะแพ้บ่ตรงจบแล้ว
อ๋อ โอเคจบแล้วครับ อ๋อ
ไปละ
เรียบร้อยครับอ๋อตำแหน่งฝีมือ ครูเสริมครับสุดยอดมากครับ
คุณชินเปลี่ยนตรงไหนครับ
ซ่อม อะไรครับโอ้ท่านผู้ชมครับแสงเขา อ่ะมารูครับมารู หามันเอ้ยหล่นสดอยู่ ตำแหน่งที่ mark นะครับนี่เป็น mark ของ CKV ครับ CKV ตำแหน่ง CKV ครับ มันมีอยู่ CKV หนึ่งถึง CKV หกนะครับจักสายตาบดีครับหาเอาเลยครับ มันหยอดมาหาถึงที่นี่ครับแล้วก็เลยติดสติกเกอร์ฝั่งนี้ ติดฝั่งนี้มาหายครับ เลยมาติดฝั่งนี้ ภาพจากการกระตุกก็ก็หายครับ บ่ธรรมดาครับ
อาจารย์ยู
ฮัดซ้อมครับ
อาจารย์ยู
อาจารย์ YouTube ครับเยอะแยะ
อาจารย์ยูทูบ อาจารย์ยูทูบ อยู่คนดีคนกัน
<laughs> อ่าฝากกดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้อง ภาพหายแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะเอา ภาพ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าอ่ะโอเคป่ะ โอ้เสียงไรครับ เอามาแล้วครับ มีอย่างคุยกับลูกไว้โอ้
เอาก่อนเอาก่อน
<laughs> เอาเข้า YouTube ก็ได้ครับ เข้า YouTube เข้า YouTube โอเคนะครับ ภาพหายเต้นแล้วนะครับ
โคโยตีไปเลย
โคโยตี้เลยเหรอ เป็นการทดสอบครับคุณเสริมครับคุณเสริม
เยี่ยมครับเยี่ยม
เขาเอิ้นยังเกาะอ่ายังเกาะ ศูนย์บำเพาะบ่
อ๋อไอแผนธุรกิจครับตุลมพอแมนครับ
ศูนย์ แผนธุรกิจอ่าทำการซ่อมครับสารพีเซอร์วิสวิไลเทคนิคเขมราฐครับ
สารพีเซอร์วิส
โอ้ยเขา YouTube ไปเลยนี่ <laughs> อุ้ยอะ
แต่ว่าจอยออกไปนะ
อ๋อยังมีหายังมาหายนะครับข้างหลังยังมีเส้น
แต่ยังแต่ยังเป็นเลื่อนๆแต่ยังเป็นเลื่อนๆแต่ก็
ว่าเป็นหยังเนาะ เออ
เบิ่งได้
กับพ่อเบิ่งได้ครับภาพว่าบ่เต้นเนาะ นี่เขาขยับใหม่บ่ภาพมันยังเป็นเส้นอยู่เด้
น่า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 สิแปะแต่ว่ามัน ภาพมันก็บ่ค่อยเต็ม
อ่า ภาพหายเต้นแล้วแต่ว่ายังเป็นเส้นอยู่
อันนี้อันนี้ น่า ซัมซุง
อืม
มันมีรีโมท
โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ
แต่ภาพมันเต็มเต็มเป็นปกติบ่น่าเต็มนะ